อายุ 6 เดือน ทักษะ จ้องมองหรือร้องไห้เมื่อเห็นคนแปลกหน้า แนวทางปฏิบัติ 1. ผู้ฝึก แนะนำพ่อแม่ผู้ปกครอง พาเด็กไปพบเจอสิ่งแวดล้อมที่แปลกใหม่ รวมถึงคนแปลกหน้า ถ้าเด็กไม่มองหรือไม่สนใจคนแปลกหน้า ผู้ฝึกพูดชักชวนและช่วยประคองหน้าเด็กให้หันไปมอง
คุณแม่คะเวลาพาน้องไปข้างนอกน้องเจอคนแปลกหน้าน้องเป็นยังไงบ้างคะ
บางทีก็มีร้องบ้างค่ะ แล้วก็แบบซุก ตรงไหล่
แล้วคุณแม่ทำยังไงคะเวลาเขาแบบซุกเอาหน้ามาซุกเลยแบบนี้
ก็พาเดิน
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเนาะเวลาที่เราพาเขาไปข้างนอกแล้วเขาไม่มองหรือไม่สนใจเราอาจจะอุ้มเขาแล้วเราก็แบบประคองหน้าเขาไว้ว่า นี่ไง นี่ไงนี่ไง ชุบ นู่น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  แล้วก็ประคองหน้าเขาแล้วก็บอกว่านี่ใครอาจจะเป็นแบบ อุ้มไว้แล้วก็บอกว่านี่คุณครูครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ลองดูไหมคะ
2. เมื่อเด็กแสดงท่าทางกลัวหรือร้องไห้ ให้อุ้มเด็กและปลอบโยน เช่น ไม่ต้องกลัวนะ พร้อมทั้งอธิบายให้เด็กเข้าใจว่าบุคคลนั้นเป็นใคร
ลองอุ้มแล้วก็ลองประคองหน้าเขาดู ชุบ ประคองหน้าให้ดูว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาไม่สนใจเราก็อาจจะประคองหน้าเขานิดนึง ให้ดู
นี่คุณครูนะลูก
ได้ แล้วถ้าเวลาเขา กลัวมีไหมคะที่แบบร้องไห้อะไรแบบนี้เลย
มีค่ะ
อ๋อแล้วเวลากลัวนี่คือคุณแม่มีการปลอบเขายังไงบ้างไหมคะ
คุณแม่ก็พาเดินเข้าบ้าน
อ๋อก็คือหนีออกมาเลย ถ้าเวลาเขากลัวเราอาจจะต้องปลอบเขาคือถอยออกมานิดนึงก็ได้แต่ว่าก็ปลอบเขาก็อุ้ม ปลอบอีก อุ้มเขาก่อนอ๋อ โอ้ไม่ต้องกลัวนะ อันนี้คุณครูครับ กิน ชุบ จะประมาณนี้นะคะอุ้มปลอบแล้วก็บอกเขาว่านี่คือใครอะไรอย่างเงี้ย